สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้ก็มาดูตัวอย่างการคำนวณนะครับ การ ต่อเซลล์ไฟฟ้า นะครับการต่อเซลล์ไฟฟ้าครับฟังตามไปแล้วก็ดูตามไปครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างจากวงจรไฟฟ้าดังรูปนะครับ จงหากระแสไฟฟ้าที่ ไหลผ่านตัวต้านทานในวงจร ตัวต้านทานคือตัวไหนครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่คือตัวต้านทานในวงจร นะและที่เหลือเป็นอะไร นะฝึกวิเคราะห์กันนะครับจากวงจรนะครับก็จะเห็นว่ามีเซลล์ไฟฟ้าทั้งหมดสามเซลล์ ดังนั้นนะครับเราต้องยุบเซลล์ไฟฟ้าทั้งสามเซลล์ นะเพื่อหาค่าเซลล์ไฟฟ้ารวมหรือเซลล์ไฟฟ้าที่ปรากฏ ครับเนี่ย สามเซลล์ครับ สามเซลล์เนี่ย กำหนดตัวแปร ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเห็นว่าแล้วแต่นักเรียนจะเป็นผู้กำหนดนะครับว่า จะเอาเซลล์ไหนเป็นเซลล์หนึ่งเซลล์ไหนเป็นเซลล์สองเซลล์ไหนเป็นเซลล์สาม นะครับ จากรูปนะครับเอาสีม่วง ตัวนี้นะครับแล้วแต่นักเรียนนะครับแล้วแต่นักเรียน อันนี้นะครับเป็น อี หนึ่ง เนี่ยครับอันนี้คือขนาดแรงเคลื่อนของมัน หนึ่งจุดห้า แล้วก็ค่าต้านทานภายในของมันคือ หนึ่งโอห์ม ต่อไป อี สอง นะครับ อี สอง คือตัวนี้ แล้วแต่นักเรียนนะครับตัวแปรอย่ายึดติดเพียงกับผู้บอกแล้ว อี สอง ครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือขนาดแรงเคลื่อนไฟฟ้าของมัน นะ หนึ่งจุดห้า โวลต์ก็คือตัวนี้เป็น อี สอง เห็นแล้วก็มีค่าต้านทานภายในนะครับค่าต้านทานภายในตัวนี้ เป็น อาร์ สอง นะครับ ส่วนตัวที่สาม นะฮะตัวที่สามคือตัวนี้ นี่คือ แรงเคลื่อนไฟฟ้าตัวที่สาม นะครับเซลล์ที่สามมีขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้า หนึ่งจุดห้า โวลต์ แล้วก็มีค่าต้านทานภายใน ศูนย์จุดห้า โอห์ม อันนี้คือตัวต้านทานภายนอกนะฮะ ในการสมมติทิศของกระแสนั้นจะเห็นว่า ในระดับเราเนี่ยเราจะเรียน การต่อเซลล์ที่หันขั้วไปทางเดียวกันเห็นไหมครับบวกอยู่ด้านเดียวกันหมด บวกอยู่ด้านเดียวกันหมดอย่างนี้ในระดับมัธยมปลายนะ ถ้าใครสอนมากกว่านี้ก็เกินหลักสูตรแล้วล่ะครับ โอเค นะฮะเพราะฉะนั้นสรุปได้ก็เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราก็ นี่ นี่ภาพสวยๆก็เป็นอย่างนี้นะ โอเคไหม นะครับต่อไป ขั้นตอนต่อไปนะนี่คือวิเคราะห์ตัวแปรก่อน นะครับต่อไปนะครับ ไปนะครับ ทีนี้ขั้นตอนที่หนึ่ง นะครับขั้นตอนที่หนึ่ง นะครับเนี่ย ขั้นตอนที่หนึ่งตัวนี้นะครับเอาสีใดดี ขั้นตอนที่หนึ่งตัวนี้ ไม่สวยนะครับ เอาออก ขั้นตอนที่หนึ่งคือตัวนี้ ยุบ เซลล์ไฟฟ้าก่อน เซลล์ไฟฟ้าตัวไหนที่ยุบได้ง่ายไม่มีเทคนิคนะครับไม่มีเทคนิคพึงทำโจทย์แบบฝึกหัดบ่อยๆว่าควรจะยุบอย่างไร เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าเราสามารถยุบตัวนี้ก่อนนะครับ ยุบตัวนี้ ยุบ อี หนึ่ง และ อี สอง ให้ได้ก่อนครับ การยุบหนึ่ง จะเห็นว่าสองจุดนี้เป็นการต่อแบบขนานกันเพราะว่ามีจุดร่วม เดียวกันเห็นไหมครับมีจุดร่วมเดียวกัน นะครับ สมมติว่ากระแสไหลออกมาทางนี้เปิบมาทางนี้ ก็จุดร่วมเดียวกัน จุดร่วมเดียวกัน นะจุดร่วมเดียวกันนะจุดร่วมเดียวกันคือจุดนี้ เพราะฉะนั้นยุบตัวนี้ก่อน จะเห็นว่าสองตัวนี้เป็นการต่อแบบไหนกันครับ เป็นการต่อแบบขนานกัน นะฮะเป็นการต่อแบบขนานกันนะ เพราะฉะนั้นการต่อแบบขนานกันเนี่ย นะครับการต่อแบบขนานกันนะครับ หนึ่งก็ต้องคิดว่าเอ๊ะเมื่อยุบแล้ว เซลล์ไฟฟ้ามีค่าเป็นเท่าไหร่แล้วก็ค่าต้านทานภายในเซลล์มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ต่อมาพบว่า นะครับต่อมาพบว่าเซลล์ไฟฟ้าทั้งสองเนี่ยถ้าต่อขนานกันในระดับเรานะครับเซลล์ไฟฟ้าถ้าต่อแบบขนานกันเนี่ยในระดับเรามัธยมปลายเนี่ยเห็นว่าเซลล์ไฟฟ้าที่ให้มีค่าเท่ากันเห็นไหมครับเนี่ย นะครับมีค่าเท่ากัน ในระดับเรานะ มีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นการที่จะยุบออกมาเนี่ย สองตัวเนี่ย ตามทฤษฎีเนี่ย E รวมทั้งสองตัวนี้จะเท่ากับ E ย่อยของแต่ละเซลล์นั่นก็คือเซลล์ใดเซลล์หนึ่งมีค่าเป็นไงกันอยู่แล้ว หนึ่งจุดห้า โวลต์อยู่แล้วเพราะนั้นเมื่อยุบกันออกมาตัวนี้ครับยุบกันออกมาตัวนี้ มันก็ได้ หนึ่งจุดห้า โวลต์เพราะนั้นขนาดแรงเคลื่อนของไฟฟ้าสองเซลล์นี้เท่ากับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ด้วย โอเคนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ ในหัวข้อที่หนึ่งต่อไปก็คือ แล้วค่าต้านทานมันล่ะนี่ครับค่าต้านทานนี่ ครับค่าต้านทาน นะเมื่อกี้ยุบยุบขนาดแรง อะไรครับยุบขนาด ของแรงเคลื่อนไฟฟ้าได้แล้วเนาะได้ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะ ต่อไปแล้วค่าต้านทานล่ะ นะ ค่าต้านทานคือค่าต้านทานตัวนี้ครับนี่ อ่านี่ค่าต้านทาน นะครับค่าต้านทานคือตัวนี้ มีสองตัว บางทีรูปเขาก็จะไม่วาด สัญลักษณ์ของค่าต้านทานแต่สังเกตตัวเลขเราว่า มันมีไหม เพราะฉะนั้นมันก็เสมือนว่าค่าต้านทานมีอยู่กี่ตัวลูกมีอยู่สองตัว ยึกยักยึกยักยัก ยึกยักยึกยักยึกยักสองตัวต่อขนานกัน โอเคไหมครับหนึ่งโอห์มเท่ากันหนึ่งโอห์มเท่ากัน นี่ นี่คือค่าต้านทานของมันนะครับเพราะฉะนั้น ค่าต้านทานสองตัวนี้ต่อขนานกันตามทฤษฎีนะครับหาค่าต้านทานรวมเฉพาะสองค่านี้เป็นเศษส่วน นะ เป็นเศษส่วน นะครับก็เป็นหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่งบวกหนึ่งส่วนเพราะมีแค่สองตัว นะครับมีค่าแค่สองตัว นะครับ ก็จะได้เป็น นะหนึ่งส่วนหนึ่งบวกหนึ่งส่วนหนึ่ง นะครับก็ได้เป็นเท่ากับสองส่วนหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องกลับเศษเป็นส่วนทั้งสองฝ่าย ด้านนี้ก็กลับเศษเป็นส่วนด้านนี้ก็ กลับเศษเป็นส่วน นะครับกลับเศษเป็นส่วน เพราะฉะนั้น R รวมจึงเท่ากับหนึ่งส่วนสองหรือ ศูนย์จุดห้า โอห์ม นะครับ โอเคนะครับ ต่อไป เพราะฉะนั้นยุบออกมาแล้วนะครับยุบออกมาแล้วเห็นไหมนี่คือตัวที่เรายุบ นะครับตัวที่เรายุบมา ตัวที่เรายุบมานะครับ ตัวที่เรายุบมาคือตัวนี้ นะครับได้ หนึ่งจุดห้า โวลต์ แล้วก็ได้ ศูนย์จุดห้า โอห์ม ตัวที่เรายุบมาตัวนี้ เสร็จแล้วเมื่อยุบเสร็จ มันไม่ มันก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งตัวนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเหลืออีกตัวนี้ตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันต้อง ยุบต่อไปเพื่อยุบเสร็จแล้วจะเสมือนว่ามีเซลล์ไฟฟ้าเพียงแค่เซลล์เดียว โอเคนะครับ อ่ะต่อไป ก็จะพบว่าทั้งสองตัวนี้นะฮะเซลล์ไฟฟ้าทั้งสองตัวนี้ เซลล์ไฟฟ้าทั้งทั้งสองตัวนี้ ต่อแบบไหนกันครับ ต่อแบบไหนกันมีทางแยกไหมไม่มี มีทางร่วมไหมมีแต่ไม่มีทางแยกเลยแสดงว่าเซลล์ไฟฟ้าทั้งสองตัวนี้เป็นการต่อแบบอนุกรมกัน นะครับพิจารณาแล้วโอ้แมนอีหลีตัวละ นะครับ การต่อแบบอนุกรมกันนะนี่อนุกรมกัน ตาบวกสีแดงเนี่ยเนี่ยบวกเนี่ยที่บวกให้เพราะฉะนั้นหลักการเราก็ต้องยุบ เพื่อให้เหลือตัวเดียว นะครับยุบเพื่อให้เหลือตัวเดียวแล้วก็หมายความว่า หนึ่ง เซลล์ไฟฟ้ามันต่ออนุกรมกัน นะครับต่ออนุกรมกันนะต้องคิดแบบอนุกรมกันเพราะฉะนั้นขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่มีการต่อแบบอนุกรมกัน ตามทฤษฎีคือการต่อแบบอนุกรมกันเนี้ย สนาขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้ารวมเนี่ยเท่ากับผลรวมของขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้าย่อยของแต่ละเซลล์รวมกัน นะครับในระดับเราในระดับเรา ครูบอกว่ามันต้องหันขั้วไปทางเดียวกันเพราะฉะนั้นกระแสจะไหลมาทางนี้ทางเดียว ตลอด นะครับโอเคนะครับ ไหลมาทางนี้ตลอดในระดับเรามัธยมศึกษาปีที่ห้า นะครับเพราะฉะนั้นกระแสจะไหลมาทางนี้ทางเดียวตลอด ครับ เพราะฉะนั้นเซลล์ไฟฟ้าย่อยมีกี่เซลล์สองเซลล์ นะอันนี้หนึ่งจุดห้า อันนี้ ก็หนึ่งจุดห้าโอเคครับเอามารวมกันเห็นไหมครับเอามารวมกัน ได้ สามโวลต์เห็นไหมครับได้สามโวลต์เพราะฉะนั้นยุบแล้วเสมือนว่าโอ้ครูครับยุบแล้วเสมือนว่ามันมีตัวเดียวนะ ตัวเดียว เออ เออ เออสมมติว่ายุบแล้วเสมือนว่ามีตัวเดียวนะครับได้สามโวลต์แล้วนะตัวนี้นะ นะแรงเคลื่อนของมันได้สามโวลต์ โอเคไหม ต่อไป แล้วค่าต้านทานของมันล่ะครับครูครับ โอ้เห็นจะไดครับครูครับค่าต้านทานของมันครับ นะค่าต้านทานภายในตัวนี้เห็นไหมครับ เอายังไงดีครับโอ้ครูครับมันก็เสมือนว่า สองตัวมัน ต่อแบบอนุกรมกันครับ อันหนึ่ง ศูนย์จุดห้า อันนี้ ศูนย์จุดห้า โอห์มเอาคุณขี้เกียจเขียนโอห์มนะ ศูนย์จุดห้า โอห์ม โอ้ เขาไม่วาดใช่ไหมครับครูเออเขาไม่วาดแต่เขาเขียนตัวเลขกำกับครับมามัน อ่ะทำไงตามทฤษฎีตัวต้านทานถ้ามีการต่อแบบอนุกรมกันทำไงครับ โอ้ครูครับผมจำได้อยู่ครับอ่ะ ถ้ามันต่ออนุกรมกันเองผมเอามาบวกกันอ่าบวกกันเลยใช่ไหมบวกกัน ปุ๊บ นี่ถ้าต่อแบบอนุกรมกัน ใช้สัญลักษณ์ให้เป็นนะค่าต้านทานภายในเนี่ยเขาใช้ตัว R เล็ก R เล็ก เอาเอามาบวกกันได้หนึ่งโอห์มโอเค แต่ว่าเธอจะใช้สัญลักษณ์ตัวไหนครูไม่ว่าหรอกนะ อ่าโอเคนะเพราะฉะนั้นผลสรุป ตัวนี้ มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าสามโวลต์แล้วก็ค่าต้านทานภายใน หนึ่งโอห์มอ่าหนึ่งโอห์มและ ตัวต้านทานภายนอกเก้าโอห์ม นี่แหละ เพราะฉะนั้นก็เสมือนว่าเป็นยังไงลูก เฮ้ยก็เสมือนว่าเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นโอ้ ใช่เลยครับครูครับติเสมือนว่ามีแรงเคลื่อนไฟฟ้าอยู่ตัวเดียว ขนาดของแรงเคลื่อนสามโวลต์ขนาดของค่าต้านทานภายในหนึ่งโอห์มแล้วกระแสล่ะครับครูกระแสไฟฟ้าถ้าเป็นทิศของกระแสไฟฟ้าจะไหลออกจากขั้วบวกครับไหลมาทางนี้ มาฮะ ไหลมาทางนี้ ไหลมาทางนี้นะ ไหลมาทางนี้นี่คือทิศทางของกระแสไฟฟ้า อย่าไปครบวงจรนะไหลผ่านตัวต้านทาน นะมันสัญลักษณ์ยังไงก็ไหลตามนั้นแล้วตุ๊กจักตุ๊กจักไหลมาปั๊บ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  สายไฟแล้วแต่เราจะวาดนะบังเอิญการวาดที่สวยงามเนี่ยคือวาดเป็นสี่เหลี่ยมเธอจะวาดยังไงก็ได้เส้นสีฟ้านี่ครับสายไฟ นะนี่คือทิศทางของกระแสไฟ นี่ทิศทางของ I นะทิศทางของ I นะนี่ทิศทางของ I แต่ถ้าทิศทางของอิเล็กตรอนล่ะครูครับ อ่ะ จริงๆกระแสไฟฟ้าเกิดจากอิเล็กตรอนเนาะ นะเกิดจากอิเล็กตรอน นะถ้าเป็น อิเล็กตรอนก็จะเคลื่อนที่มาทางนี้ครับนี่ วนมาทางนี้ นำพลังงานจากแรงเคลื่อนไฟฟ้ามาให้ตัวต้านทาน มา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  มา นี่คือทิศทางของอิเล็กตรอนเคลื่อนที่นะ อิเล็กตรอนเคลื่อนที่มาทางนี้ โอ้ ครับครับครับเข้าใจแล้วครับทิศทางของอิเล็กตรอนกับทิศทางของกระแสมีทิศทางตรงกันข้ามกันครับ ใช่แล้ว นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นเป้าหมายของโจทย์คือหาอะไรครับ หา กระแสไฟฟ้า นะครับหากระแสไฟฟ้านะ โอเค รู้เลยนะทิศทางของกระแสไปทางไหนนะ เพราะฉะนั้นเมื่อยุบเซลล์แล้วก็สรุปได้แล้ว นะยุบเซลล์เพราะฉะนั้นนี่คือข้อสรุปว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้ารวมเท่ากับสามโวลต์ค่าต้านทานภายในหนึ่งโอห์มค่าต้านทานภายนอก ครับผมเพราะฉะนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็คือหากระแสวงจร กระแสไฟฟ้าในวงจรนะครับ E I เท่ากับ E ส่วน R บวก R เล็กสัญลักษณ์เนี่ย หนังสือ นะครับ เขาเรียกว่า อี เอ็ม เอส นะครับ E ตัวนี้นะครับ E ไอตัวนี้ นะ E ไอตัวนี้ นะ ในหนังสือบางเล่มใช้ E เล็กนะครับในหนังสือบางเล่มใช้ E เล็ก E เล็ก ในหนังสือบางเล่มใช้ E ตัวเขียนครับตัวเขียนอย่างนี้ครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ค่ายแต่ดูที่นิยามมันคือกระแสไฟฟ้าเท่ากับขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้า E ตัว E ข้างบนเนี่ยจะ E ใหญ่ E เล็กพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เนี่ย ตัวนี้คือขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้า นะครับขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้าในหนังสือแต่ละค่ายใช้ตัวไม่เหมือนกัน นะใช้สัญลักษณ์ไม่เหมือนกัน นะครับแต่ให้ดูที่นิยามว่ามันคืออะไร โอเคไหมโอ้ครับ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 นะเขาป้องกันละเมิดลิขสิทธิ์กันเลยใช้สัญลักษณ์บ่คือกันนะครับ อ่าโอเคเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าเข้าไป E เป็นเท่าไหร่ E เป็นสามเห็นไหมครับใช้ตัวนี้ดีกว่า อ่า E เป็นสามนี่นี่ E นี่ E อะไร E แรงเคลื่อนครับ E เป็นสาม R ภายนอกเท่าไหร่สามโอห์มอ่าสามโอห์ม R เล็กล่ะ หนึ่งจุดศูนย์ โอห์มรวมกันล่ะโอ้ย ต่อไปเป็นวิชาคณิตศาสตร์ครับฟิสิกส์จบแค่นี้แหละ กระแสมีหน่วยเป็นอะไรครับ แอมแปร์อย่าลืมนะไปหาเอง นะครูไม่เก่งคณิตศาสตร์หรอกนะครับ ไปหาเองนะหาเองวสันหาเอง เออ นะ วาสัน นะ วาสันนะครับหาเองนะหาเอง อ่าเพราะฉะนั้นลองฝึกทำดูนะครับส่วนไฟล์เนี่ยอยู่ใต้ลิงก์นี้แหละมาดาวน์โหลดไปนะโอเคนะครับสำหรับ ตัวอย่างนี้ก็ฝึกทำดูนะฮะฝึกทำดูนะครับอ่าเอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ